เขามาสร้างให้ไม่อยู่ให้เขาเขาก็บังคับกดขี่ข่มเหงให้อยู่ นั่นมีแต่ตัวกิเลสทั้งนั้นแหละ พวกญาติโยมอย่าเอาอย่างได้ มาทำแบบพระไม่ได้ พระราชามหากษัตริย์สันโดษ บ้านเมืองล่มจม ญาติโยมสันโดษมักน้อยก็จน เพราะฉะนั้นกิเลสตัวใดมันดีๆพอที่จะกระตุ้นเตือนความรู้สึกให้สร้างความดีสร้างฐานะหาเงินหาทองสิ่งเลี้ยงมันไว้ พระองค์ไหนไปสอนคนให้ละกิเลสพระองค์นั้นสอนศาสนาผิด แปลกมาก สอนศาสนาผิด พระพุทธเจ้าสอนให้ดูกิเลสดูให้มันรู้คุณรู้โทษของกิเลส ในมารู้แล้วเราจะใช้มันไปทางไหนให้เกิดประโยชน์โดยที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ใครจะใช้กิเลสให้เกิดประโยชน์โดยไม่กระทบกระเทือนใครศีลห้าเนี่ย ถ้าจะได้หลายอย่าไปข่มเหงรังแกไปฆ่าไปชิงเขามา หาเอาด้วยน้ำพักน้ำแรง อย่าไปอทินนาทาน อยากได้อะไรให้เอาศีลห้าข้อนี่ เป็นเครื่อง เส้นขนานกั้นเอาไว้ หนุ่มสาวทั้งหลายไปรักไปชอบกันอย่าขโมยพ่อแม่ ถ้าทำแล้วมันผิดศีลข้อกาเมสุมิจฉาจาร ต้องขอเอากันดีๆ อยากร่ำอยากรวยอย่าไปโกหกพกลมเขา เอาศีลห้านี่มาเป็นเครื่องประกันความปลอดภัย ตัณหาความทะเยอทะยานมันจะจี้เส้นใจให้ทะเยอทะยานกระโดดโลดเต้นแสวงหายังไงก็เชิญไป แต่ว่าอย่าให้ตัณหาเนี่ย มันเข้าสิงใจไปกระโดดขี่คอคนโน้นข่มหัวคนนี้เพื่อผลประโยชน์แก่ตัวเองอันนั้นมันผิดศีล สมัยที่เป็นนักเรียนเรียนนักธรรมตรี ปัญหาก็ถามว่าอยากข้าวอยากน้ำอยากได้สวรรค์อยากได้นิพพานอยากได้บุญจัดเป็นปัญหาหรือไม่ ทีนี้ท่านเฉลยปัญหาท่านบอกว่า อยากข้าวอยากน้ำอยากได้บุญอยากได้สวรรค์อยากได้นิพพานไม่เป็นปัญหา แต่มันรู้สึกว่าฝังความรู้สึกอยู่ แต่เมื่อตอบจริงๆแล้วก็ต้องตอบว่าเป็นปัญหาเพราะอยากได้คะแนนเขา แต่โดยเนื้อหาแล้วไม่เห็นด้วย อยากข้าวอยากน้ำเป็นความต้องการของร่างกายเราอาจจะไม่ว่าตัณหาก็ได้ แต่ถ้าอยากได้บุญอยากได้สวรรค์อยากได้นิพพานนี่ตัณหา 100% เลย อยากได้ทรัพย์สมบัติอยากได้อะไรโมนี่ก็ตัณหา 100% อยากสำเร็จพระนิพพานก็ตัณหา 100% แต่เมื่อตอบจะไปตอบอย่างนี้เขาไม่ให้คะแนนเขาให้ศูนย์ก็ต้องตอบอย่างที่เขาว่า ความเข้าใจธรรมะนี่ เราต้องพยายามทำความเข้าใจให้ดี เช่นอย่างขันติความอดทน ขันติความอดทนต่อพระท่านเทศ ท่านบอกว่าทนต่อหนาวทนต่อร้อนทนต่อความเจ็บความไข้ทนต่อทุกขเวทนา ที่ทุกขเวทนาเจ็บไข้หนาวร้อนไม่ทนมันก็จำใจต้องทนอยู่ใต้ฟ้าใต้ดวงอาทิตย์นี่ แดดมันมากๆอากาศมันร้อนจะไปซุกหัวอยู่ที่ไหนถ้าไม่ทน เวลามันหนาวจัดๆนี่ไปซุกอยู่ที่ไหน ถ้าไม่ทน เวลาเจ็บเวลาป่วย จะหนีไปอยู่ไหนมันเจ็บอยู่ที่กายของเรานี่ไม่ทนมันก็จำใจต้องทน เป็นภาระจำยอม ถ้างั้นทนอะไร ขันติว่าความอดทน ทนต่อความขี้เกียจทนต่อความขี้คร้าน อดทนนั่งสมาธิภาวนาอดทนทำงานทำการ อดทนแสวงหาทรัพย์สมบัติ หาได้มาแล้วอดทนต่อการขับใจ แบ่งเสียแบ่งไว้ใช้จ่ายให้พอดีพองาม ใครยังไม่มีเงินล้านอย่าไปคิดหารถยนต์มานั่ง พยายามเก็บหอมรอมริบเอาเงินเดือนที่หาได้นี่แบ่งไปฝากธนาคารเอาไว้ สมมติว่าเดือนนี้มันเหลือ1,000หรือ 2,000 ใจมันนึกอยากได้โน่นอยากได้นี่อดทนเอาไว้จะเพิ่งเอา 2,000ไปฝากธนาคารไว้ก่อนอดไว้ก่อน เดือนที่สองฝากอีก 2,000 เดือนที่สามฝากอีก 2,000 สิ้นปีหนึ่ง 10 2 2เป็น24ได้ 24,000 ได้ทีละ 24,000 เราทำราชการกว่าจะเกษียณอายุ ได้ทุกปีทุกปีเงินมันจะพอกพูนขึ้นไปเลย 24,000 นี่พอสิ้นปีมา ได้ดอกมันเพิ่มอีก 2,400 นี่ท่านให้อดทนอย่างนี้ต่างหากหรอก อยากมีรถยนต์นั่งเอา ไปดาวเข้ามา พอมาแล้วต้องเก็บเงินผ่อนส่งเขา36 เดือน 3 ปี พอผ่อนส่งหมดรถยนต์พังพอดี เอาลองไปคิดดูได้ คนที่จะต้องใช้รถยนต์สตาร์ทเครื่องทีนึงปั๊บ มันต้องนับเงินเป็นหมื่น20,000 30,000คนที่มีธุรกิจไม่คู่ควรแก่การที่จะมีรถยนต์นี่ เอามาขี่เล่นโก้โก้มันก็มีแต่รถสมชื่อมันนั่นแหละ สมัยถึงหลวงพ่อหลวงพี่ทั้งหลายท่านแข่งขันกันเรื่องเครื่องขยายเสียง วัดไหนไม่มีเครื่องขยายเสียงน้อยหน้าเขา เดี๋ยวนี้กำลังแข่งขันกันเรื่องรถยนต์ สมภารบ้านนอก องค์หนึ่งอยู่ที่ อำเภอวารินจังหวัดอุบล ไปซื้อรถปิกอัพที่เขากำลังจะเอาไปแลกน้ำตาลกินแล้ว เอามาเดี๋ยวก็ซ่อมยาเดี๋ยวก็ซ่อมเงินทองหามาซื้อวัดมาสร้างวัดเอาไปซ่อมรถยนต์หมด ลงผลสุดท้ายชาวบ้านรำคาญเขาไล่หนีจากวัด หลวงพ่อเมื่อก่อนนี้ก็มีคนเสนอจะซื้อรถยนต์ให้ไว้อย่ามาขุดหลุมฝังพระตายเด้อ ใครมาเราไม่มีรถนั่งเราก็ไม่ไปสิ ถ้าใครอยากได้เราไปก็รถมารับสิ เรื่องอะไรหา เลยถ้าตัวเอง ที่ตรงนี้คนทั้งหลายกำลังหากิเลสมาทับหลวงพ่อ มีคนหนึ่งให้เงินมาจากกรุงเทพ 70,000 บาทให้มาสร้างกุฏิน้อย อีกคนหนึ่งให้มา 20,000 ให้สร้างกุฏิให้หลังหนึ่ง หลวงพ่อสร้างเสร็จไม่ 20,000 เสร็จ แต่ทำตามกำลังเงิน 20,000 สร้างกุฏิหลังหนึ่งเอาไม้ไผ่มาสับฟาก เนี่ยมีแต่เรื่องกิเลสทั้งนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้น ในทางปฏิบัติท่านจึงมีนโยบายให้พิจารณาปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่จีวรบิณฑบาตที่อยู่ที่อาศัยยาแก้โรค ท่านให้พิจารณาว่า ปัจจัยทั้งสี่นี้ เราจะพึ่งพาอาศัยหรือเสพอุปโภคบริโภคเพียงแค่ให้มีชีวิตเป็นอยู่ เราจะไม่บริโภคเพื่อหาความสบายในสิ่งเหล่านี้ เราบริโภคปัจจัยสี่มีกำลังกายกำลังใจแล้วเราจะบำเพ็ญเพียรภาวนา ปฏิบัติธรรมะเพื่อ แสวงหาคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ เพื่อเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ทรงอยู่และเจริญรุ่งเรืองขึ้น ท่านให้พิจารณาอย่างนี้ เพื่อไม่ให้ติด สมัยก่อนนี่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ถ้าใครไปอยู่ที่ไหนถึง3 ปีท่านไปไล่ ท่านไม่ให้อยู่ ถ้าอยู่ไปแล้วติดที่ติดญาติติดโยม ติดอติเรกลาภ ทีนี้เมื่อไปติดแล้วมันก็ ไปติดสิ่งเหล่านี้มันก็กลายเป็นบุรุษโง่ สัตตาโรกาปุริสังหันติลาภสกาละย่อมฆ่าคนหาปัญญาไม่ได้ มีอะไรมันก็ฆ่าหัวใจเรา มีเงินมันติดเงินมีทองมันติดทองมีวัดติดวัด มีกุฏิติดกุฏิมีโบสถ์ศาลาการประเรียนก็ติดมีทรัพย์สมบัติอันใดก็ติด เมื่อมันติดแล้วเราก็จมอยู่ในกองสมบัติอันนั้น ตายเราไปเป็นเปรต เมื่อหลายปีมาแล้วไปทอดกฐินแห่งหนึ่งไปถึงประมาณ 4 ทุ่มมืด พอไปแล้วไปทำสมาธิพอนอนลงไปก็กำหนดจิตทำสมาธิ พอนอนหลับแล้ว มองเห็นกุฏิหลังหนึ่งเป็นกุฏิโบราณเก่าแก่ กำลังจะพังแหล่ไม่พังแหล่ แล้วมีพระองค์หนึ่งสูงสูงขนาด ความสูงของแกนี่ลอดมองลอดไอ้ช่องลม บ้านโบราณก็มีช่องลมกันอย่างนี้ พอมองมาแล้วตะโกนมาบอกว่า ท่านผู้มีบุญ ได้กรุณาโปรดเมตตาช่วยเหลือด้วย ผมพระครูศรีเป็นเปรตอยู่นี่นานแล้ว อ้าว พระครูศรีที่ไหนน้อมาเป็นเปรตอยู่นี่ พอตื่นเช้ามาพอสว่างก็เดินไปหาดูกุฏิหลังนั้น ไปแล้วเครื่องใช้ต่างๆที่เป็นของประจำตัวกระโถนกาน้ำก็ยังมีอยู่แต่ ไอ้ เขม่ามันติด มอมแมมไปหมดเตียงนอนก็ยังมี มุ้งก็ยังกางอยู่แต่ขาดกระลุ่งกระลิ่ง ยังเหลือเศษติดไอ้เสามุ้งอยู่ ไปพิจารณาดู สมภารองค์นี้คงเป็นเศษสิ่งของเรานี่ ใครมาแตะต้องไม่ได้ละมั้งของดีๆก็มีอยู่ปล่อยไว้จนผุพังหมด อันนี้อยู่บ้านชีทวนจังหวัดอุบลได้นี่ ทีนี้พอตื่นเช้ามาพวกชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็มาจังหัน เขาถามก็ว่าพระชื่อพระครูศรีอยู่ที่มีไหม เขาบอกว่ามี เป็นพระที่มาจากเวียงจันทร์มาเป็นสมภารอยู่นี่ พอท่านองค์นี้ตายแล้วกุฏิสมภารเนี่ยใครแตะต้องไม่ได้ หนังสือใบลานเนี่ยใครไปเอามาอ่านไม่เอาไปคืนส่งกลางคืนไปทวง พระเณรเนี่ยไปนอนรวมกัน ถ้าใครเอาของออกจากกุฏิหลังนั้นไปแล้วก็ เปรตพระครูศรีนี่จะไปทวงไปดึงแข้งดึงขาไปหลอกอยู่ตลอดคืนยังลุก นี่ สมภารเป็นเปรต เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงไม่อยากเป็นสมภารนานเดี๋ยวตายมันเป็นเปรตอยู่นี่ หลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาวท่านก็กลัวท่านเป็นเปรตท่านจึงไม่เป็นสมภาร หลวงปู่แหวนก็ให้ยาคูหนูเป็นสมภาร หลวงปู่ขาวก็ให้อาจารย์เต็งเป็นสมภาร เป็นสมภารติดตายแองแม่งเขาว่า อันนั้นก็ของกูอันนี้ก็ของกู ที่ลูกหลานโตมาผลหมากรากไม้ในวัดมะพร้าวมะกัน มีญาติมีโยม เราเป็นสมภารญาติโยมเราก็เป็นสมภารด้วยลูกหลานเราก็เป็นสมภารด้วย ลูกหลานของเราอยากได้อะไรขนให้ขนให้พอเสร็จแล้ว เป็นเปรตทั้งสมภารเป็นเปรตทั้งลูกหลานของสมภาร พองั้น อย่านะ วัตถุสมบัติของสงฆ์แบ่งออกเป็นสองประเภท ของครุภัณฑ์กับลหุภัณฑ์ ของลหุภัณฑ์นี่เป็นของแจกกันได้ สบงจีวรอาหารบิณฑบาต แต่อย่างนี้เป็นของครุภัณฑ์ ภาชนะที่ใส่น้ำได้อมหนึ่งเป็นของครุภัณฑ์ ถ้าเขาสังฆัสสะเทมะพระแจกกันไม่ได้ ใครเผลอเอาของสงฆ์ไปแจกกันแล้วก็ ตายไปเป็นเปรต เป็นเช่นว่าของเขาถวายมาเป็นการส่วนตัว ของอันใดที่เขาว่าสังฆัสสะโอโนชยามะเป็นตรงเป็นโตหม้อแหกแตกโปอะไรต่างๆที่เขาถวายมานี่ เป็นของสงฆ์หมดแจกกันไม่ได้ที่ได้ของอยู่ในวัดในวาผลหมากรากไม้เป็นของสงฆ์ แต่ของสงฆ์นี่ เราก็ในบางอย่างเราก็แจกกันได้โดยมติของสงฆ์ แต่ของมีค่าเช่นทรัพย์สินเงินทองเงินของวัดทองของวัด เมื่อเวลาเกิดข้าวจะหายากมากแพง เกิดความอดอยากพระสงฆ์ไม่มีอยู่มีฉัน ท่านให้พิจารณาเอาของมีค่าเหล่านี้ประชุมสงฆ์เอาไปจำหน่ายซื้อข้าวสารมาหุงสู่กันกิน ได้ ถ้ามีความจำเป็น แต่ใครจะไปฉวยโอกาสมัน เขาถวายของสงฆ์มาก็หอบเข้าอกตัวเองหมดบาป พระเจ้าพระสงฆ์นี่ยัง ญาติโยมมาถวายสังฆทานเนี่ย นี่ว่าจะเล่าให้ฟังแล้วไม่ได้พูดสักที ที่ว่า อิมานิมยังพันเต แล้วก็ ภัตตานิสัปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆ อันนี้เป็นคำกล่าวประกาศว่าถวายให้แก่สงฆ์ ข้าวปลาอาหารทั้งนั้นในเมื่อกล่าวคำถวายอย่างนี้ เป็นของสงฆ์ ทีนี้ถ้าไม่ทำอปโลกนกรรมคือประกาศแจกกัน ยัตเทอวุโสสังโฆจานาตุอายังปฐมาภาโตเทระสะปาปุนาติ ดูก่อนสงฆ์ทั้งหลายบัดนี้ทายกทายิกาถวายสังฆทานมา ข้าพเจ้าสมมติตัวเป็นพระสุเทพเพื่อแจกของเหล่านี้ให้คู่ควรแก่พระภิกษุ ตั้งแต่พระเถระตลอดสามเณรจนกระทั่งคฤหัสถ์ให้เขาได้บริโภคอย่างสบาย พระคุณเจ้าทั้งหลายเห็นด้วยไหมถ้าเห็นด้วยก็สาธุขึ้น เมื่อสาธุขึ้นมาแล้วฉันได้ พระก็ฉันได้โยมก็กินดีไม่เป็นบาปเป็นกรรม ถ้าไม่อปโลกนกรรมอย่างนั้นเป็นบาป พระก็เป็นบาปโยมก็เป็นบาป เพราะฉะนั้นจึงมีวิธีกรรมอปโลกสิ่งของเหล่านั้น เป็นคำกล่าวประกาศว่าจะแจกกันกินนี่จะเห็นสมควรไหมหมายความว่าอย่างนั้น ทีนี้ถ้าสงสาธุขึ้นมาพร้อมกันก็แสดงว่าแจกกันกินได้ แต่เมื่อเหลือเศษเหลือเดินไปก็ ญาติโยมก็รับทานกันได้สบายไม่เป็นบาปเป็นกรรม แล้วก็นี่หน่อมองหน่อไม้มันมีอยู่ในวัดวัดนี้มันมีพร้อม ผักหญ้าหน่อไม้หญ้านาง ฟืน ไม้ไผ่ ทีนี้ หลวงพ่อกลัวว่าลูกหลานชาวบ้านจะพากันเป็นบาปเป็นกรรม ก็พากันประชุมปรึกษาหารือกันลงมติกันอนุญาตเอาไว้ ของทั้งหลายเหล่านี้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน บางทีก็มียายแก่ๆถือตะกร้าถือมีดมาคอยตัด ถ้าไม่ทำอย่างนั้นญาติโยมก็เป็นบาปเป็นกรรม ของสงฆ์นี่เราทำพิธีกรรมเพื่อไม่ให้ใครเป็นบาปเป็นกรรม ถ้าสงฆ์คณะใด หวงแหนสมบัติทั้งหลายเหล่านี้ สงฆ์เหล่านั้นไม่ใช่เนื้อนาบุญของโลกเป็นเนื้อนาบาป ไปหวงจนกระทั่งหน่อไม้ฟืนตองหญ้านาง พักขี้เหล็กพักสะเดาอีกสักหน่อยเนี่ยคอยดูสะเดาอาตมากำลังขึ้น มันต้องประกาศอนุญาตเอาไว้อีกไม่งั้นเป็นบาปเป็นกรรมกันทั้งบ้านทั้งเมือง ถ้าใครมาเป็นหลวงพ่อหลวงตาเป็นสมภารขี้เหนียวขี้หวงแล้วก็ สร้างบาปสร้างกรรมให้ญาติให้โยมทุกวัน อย่างญาติโยมมาอยู่ในวัดในวามาจำศีลฟังธรรมทำอะไรหยิบอะไรรับทานอะไรพระสงฆ์อนุญาตไว้หมดแล้ว ใครจะเอาอะไรก็ได้ ถ้ามาช่วยกันขนช่วยทำ นี้ไปขายหมดแล้วอาตมาจะสบายใจขี้เกียจรักษา ถ้าลงมานั่งบนศาลาเห็นเด็กชาวบ้านถือถาดถือกระมังคนละอันละอันแล้วมันชักไม่พอใจ ว่าเด็กพวกนี้มันเป็นเจ้าของแล้วมาหยิบมาใช้โดยเสรีแต่ว่า คิดไปคิดมาก็ช่างหัวมันเถอะเวลาไม่มีขอตังค์พ่อแม่มันมาใช้ เมื่อก่อนนี้เอาเครื่องปั๊มมาติดเครื่องปั๊มน้ำมาติด ติดตอนเย็นตื่นเช้ามาหาย สายไฟในถึงตอนเย็นตื่นเช้ามาเปิดไฟมิดหายหมด เอาเครื่องปั๊มมาติดอีกที่หลังติดเครื่องขยายเสียงประกาศเลย อ้าวข่าวมาติดอีกเครื่องหนึ่งแล้วราคาสูงกว่าเก่า เครื่องนั้นมันราคา1,000 กว่าเครื่องนี้ราคา 3,000 ใครอยากได้มาเอาเด้อ ข้าไม่เดือดร้อนหรอกเอาข้าไปแล้วข้าไปขอตังค์พ่อแม่แกมาซื้ออีก พอหลังจากนั้นเงียบไม่มีใครมาเอาเลย มันกลัวจะไปรบกวนตังค์พ่อแม่มัน ต่อสู้กับเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้มา ตั้งแต่เริ่มเข้ามาอยู่นี่กว่ามันจะมีความสงบได้ พี่น้องทั้งหลายอยู่ที่คุ้มรถไฟคุ้มน้องแต่ข้างนี้อยากเตือนใจด้วยจะเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟัง เมื่อก่อนนี้เด็กเล็กเด็กน้อยแถวนี้มันเข้ามาวัดมันจะทำอะไรมันก็ทำ มันไปขึ้นมะขามมาจากโน่นมันวิ่งเข้าครัว น้ำปูน้ำปลามีอะไรมันเอาอย่างเสรีเลย ลงผลสุดท้ายแม้แต่ข้าวปลาอาหารเด็กน้อยนักเรียนมันเก็บไว้พอกลับมาเกลี้ยงมันกินกันหมด ทีนี้อยู่มาวันหนึ่ง มีเด็กน้อยคนหนึ่งมาตัดไม้ไผ่อยู่ทางด้านนี้ ทีนี้ครูบาองค์หนึ่งก็บอกว่าไปถามมันดูซิเด็กคนนี้มาตัดไม้ไผ่มันขอใครหรือเปล่า หลวงพ่อก็บอกว่าอย่า มันไม่ได้เอารถยนต์มาขนมาหรอก เรื่องเล็กเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ ทีนี้เจ้าพระองค์นั้นก็ทิฏฐิมานะ ไม่ยอมฟังเสียงไล่เด็กมันไปเด็กมันกลัวพระมันก็ไป พอไปก็ถามคุณมาตัดไม้ไผ่นี่คุณขอพระบ้างหรือเปล่า ไม่ขอสักอย่างมันจะมีอะไรเกิดขึ้นวะ เอ้าผมพูดกับพุทธดีๆแล้วทำไมคุณพูดอย่างนี้ เด็กมันกลัวจะเกิดเรื่องก็หนีมาบอกพระ เอ้าพระมันยังไม่ยอมอีก เราก็พระนักเลงโตเหมือนกัน พระก็หลานชายเรานี่แหละ ลูกชาย ลูกของลูกชายนายวิชิตโกศลวิทย์นักเลงโต ไปถาม เฮ้ยหนู แกมาตัดไม้ขอพระบ้างหรือเปล่าไม่ขอสักอย่างจะมีอะไรเกิดขึ้นหมอว่า ทีนี้พอดีลูกศิษย์พระองค์นี้มาจากนครปฐมนักเลงโตเหมือนกันจนเขาต่อยมาหน้าปูดปาดพด พอเสร็จแล้ว พอไปถึงไม่ฟังอีล่าท่าอารมณ์ ตบพวกเข้าให้เลย พอตบร้องไห้วิ่งแจ้งเข้าบ้าน เราก็นึกว่าเรื่องมันจะ ลงเอยกันเพียงแค่นั้น อีกสักพักหนึ่ง พ่อมันแม่มันพี่น้องมันคือมีดยาวกันปลายลำดับ มันท้าทายอยู่ที่ประตูใต้ถุน หลวงพ่อบอกว่าโยมมีอะไรมาพูดกันดีๆจะไปทำอย่างนั้น มันก็ไม่ยอมฟังเสียง จนคุณนายสังวานเนี่ยยกมือไหว้มัน มันถึงยอม ล่าถอยไป วันนั้นพอดีฉันจังหันเสร็จ หลวงพ่อก็ ไปที่วัดสุทธะท่านเจ้าคุณธรรมบัณฑิตท่าน เรียกให้ไปพบ ไปปรึกษางานกันกว่าจะเสร็จก็6 โมงเย็น พอ6 โมงเย็นกลับมา มีแต่ชายหนุ่มๆชายฉกรรจ์มาเดินเต็มวัดเต็มวาไปหมดประมาณ 40-50 คน ร้องเอะอะโวยวายเอามันโหดมันอะไรว่ากันไปตามประสาของอันธพาล ขนาดหลวงพ่อเดินมาเนี่ย มันไม่ยอมหลีกหลวงพ่อต้องหลีกหนีมันเข้าป่า พอไปนั่งในกุฏิ มันก็ล้มกันเข้าไปหัวหน้ามันก็บอกว่าผมอยากจะรู้ว่าใครผิดใครถูก ขอให้หลวงพ่อพิจารณาตัดสิน ถ้าเด็กของผมผิดผมจะเหยียบมันเดี๋ยวนี้ ถ้าของ หลวงพ่อผิดแล้วขอตัว แล้วแกจะขอไปทำไม จะกระทืบมัน หลวงพ่อเอางี้ดีกว่า พรุ่งนี้ตี 5มาฟังว่าใครผิดใครถูกเดี๋ยวนี้ไม่ตัดสินเพราะต่างคนต่างมีอารมณ์ พรุ่งนี้ตี 5ค่อยมา พอเสร็จแล้ว ก็เลยบอกว่าอ้าวพอแกกลับไปบ้านทั้งหมดจะมาทำวุ่นวายกันอย่างนี้ ถ้าเผื่อว่าทำอะไรเกินเลยเข้าไปมันจะร้อนถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจกันจะลำบากประเดี๋ยวจะหาว่าหลวงพ่อรังแกลูกหลาน กลับไปซะ มันก็กลับไปโดยดี อีกสักหน่อยหนึ่ง ไอ้ เด็กกองช่างกลนี่ตัวน้อยๆหัวแค่นี้วิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าสอดแนม พอมารู้ว่าหลวงพ่อมามันก็ผู้ใหญ่มาถามหลวงพ่อมีอะไรเกิดขึ้น มีนิดหน่อยแต่ว่าไม่ใช่เรื่องของเด็กเรื่องของผู้ใหญ่เด็กจะมายุ่ง ไม่บอกมันไปถามเณรตัวน้อยๆเณรน้อยเณรน้อย มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ยคนบ้านนี้มันจะมาลงตีพระตีเจ้าพระลงกุฏิไม่ได้เลย เดี๋ยวไปรู้เรื่องกับเณรน้อย ไอ้นั่นก็หายไป ทีนี้พอตื่นเช้ามาตี 5ไอ้หัวหน้านี่เอาขันดอกไม้มาขอสมาหลวงพ่อ เอาเมียมาประกันความปลอดภัยด้วย เธอก็เลยถามว่า เราเข้าใจดีแล้วหรือว่าใครผิดใครถูก ครับพวกผมเป็นผู้ผิด ก่อนที่จะรู้สึกว่าตัวมีความผิดเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ลูกน้องของหลวงพ่อมันไปลุมล้อมบ้านผม40-50 คน มีทั้งปืนมีทั้งมีดมีทั้งไม้ ทำไมไปขอขมาโทษหลวงพ่อแล้วจะมาเหยียบมันแหลกทั้งบ้านนี่นะ นี่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ทีนี้พอพวกนี้สงบลงไปโน่นเสียงทางวัดสุทธะหาว่าเจ้าคุณชินวงศาจารย์เป็นหัวหน้าอันธพาล เอาภายหลังไปได้เณรอันธพาลแถวหนองจบกมาบวชอีก พอมาบวชก็มาทะเลาะกับพระพระว่ากล่าวตักเตือนอย่างนั้นไม่ยอมเชื่อฟัง พระบางองค์ก็มือไวตบเอา พอเสร็จแล้วก็ไปเอาเพื่อนมา ไปก็ <coughs> ขากลับมาก็นั่งรถเมล์มากับเพื่อนบางคนหนึ่ง อีกเพื่อนอีกส่วนหนึ่งนั่นไปเหมารถสองแถวบรรทุกกันมาจะมาไล่ตีพระเรา ไอเด็กตัวน้อยๆลูกกองช่างกลเนี่ยอยู่บนรถไปมันได้ยินเข้าพอรถจอดปั๊บกระโดดปุ๊บ วิ่งกันพ่อพ่อพ่อเขาจะมาตีพระเราเขาจะมาฆ่าพระเราเร็วเร็วเร็ว พวกกองช่างกลแตกตื่นมาเต็มวัด บางเอิญก็ไอ้พวกนั้นก็เข้า มาถึงก่อนพอดี ขึ้นไปบนกุฏิเรนก็ไปกระทืบเท้าปึ้งปังปึ้งปังเอามันแหลกไม่เลือกพระเลือกตัวตรงนั้นน่ะ ทีนี้พอพวกนี้มาถึง แบกค้อนขนาดนี้ ไม้สามเหลี่ยมไม้ระแนงมีตะปงตะปูด้วย พอไอ้นั่นบอกว่าเอามันแหลกทั้งพระทั้งเณรไม่ให้มันเหลือสักคน พอไอ้กองช่างกลกระโดดปุ๊บขึ้นไปกูก็จะเอาพวกมึงแหลกเหมือนกันไม่ให้มันเหลือ หวดเอาหวดเอาหวดเอาไม่มีทาง หลีกวิ่งขึ้นมาพึ่งพระสุบนศาลา หลวงตาจะปีรู้ ร้องเออาโวยวายโย หยุดหยุด มันเคารพอาจารย์จำปี ถ้าไม่ใช่อาจารย์จำปีมาห้ามมันพวกนี้ตาย นี่คือฤทธิ์ของคนกองช่างกล มันหวงมันว่าวัดมันพระมันเณรมันใครจะมาเหยียดหยามรังแกมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นมีอะไรเกิดขึ้นแล้วไม่อยากจะให้พวกมันรู้ ลำบาก <coughs> ลงคนสุดท้ายหลวงพ่อก็เลยกลายเป็นหัวหน้าอันธพาล พอมันเกิดเรื่องขึ้นมาอย่างนี้คนกลุ่มนี้กลุ่มนี้ก็เข้ากันได้ดีมันทะเลาะกันก่อนมันค่อยดีกัน เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหน ได้ เวลามันทำอะไรไม่ดีไม่งามว่ากล่าวตักเตือนมันก็ได้ เมื่อก่อนนี้บารมีของหลวงพ่อยังไม่กว้างขวางทวัดมันลบ บอกเด็กกองช่างกลนี่พวกมึงอยู่เฉยๆไม่มีงานมีการทำให้หามีดมาคนละเล่มมาถางป่าให้สุด มันก็ฟาดจนมือแตก ป่าเตียนเรียบเลย เดี๋ยวนี้เข้าไปถึงทหารไม่ค่อยได้เดือดร้อนกับพวก เพราะฉะนั้น เด็กๆที่มันมาขอกินข้าวก้นบาตรเนี่ยเด็กพวกนี้ ใครอย่าไปตำหนิอย่าไปว่ามันอย่าไปดุมัน ถ้าเห็นมันไม่ดีไม่งามก็ว่ากล่าวสั่งสอนตักเตือนมัน ข้าวบาตรมันซึมเข้าไปในหัวจิตหัวใจมันแล้วมันทำให้มันรักวัดรักพระสงฆ์